นั่นไงประตูสวรรค์เปิดแล้ว แม่อ่อนจ๋าและลูกหลานทุกคนขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บในคุณพรของพระเจ้าตลอดไปแม่อ่อนสามีพักเป็นผู้ขอมิสาสุขสำราญครอบครัวนางสรัญญาวรรณรัตน์ขอให้พบแต่สิ่งดีในชีวิตนางสรัญญาวรรณรัตน์เป็นผู้ขอมิสาสุขสำราญเพื่อพี่น้องทุกคนครอบครัวบุญทองมากครอบครัวบุญใหญ่ครอบครัวใหม่สุวรรณ ครอบครัวเพชรโตครอบครัวทิพย์เจริญครอบครัวกิติรามระวีและครอบครัวปิ่นแสง มิสาวทิศแด่พ่อเปโตรหวันชาลีมาริอาสอนชาลีนายวิทยวัฒน์ชาลีมามุขทุกคนที่ร่วมรักและก็ไม่ใครคิดถึงครอบครัวแม่ พัฒนา จากกันทรัตน์เป็นผู้ขอมิสาวทิศแด่เปาโลกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน หน้าหนึ่ง
บทอ่านจากหนังสือวิวรณ์ ข้าพเจ้ายอห์นเห็นทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งปรากฏขึ้นทางทิศตะวันออก ถือตราของพระเจ้าผู้ทรงชีวิต ทูตสวรรค์องค์นั้นร้องเสียงดังบอกทูตสวรรค์ทั้งสี่องค์ซึ่งได้รับมอบหมายให้ทำลายแผ่นดิน และทะเลว่าอย่าทำลายแผ่นดินหรือทะเล หรือต้นไม้ จนกว่าเราจะได้ประทับตราไว้ที่หน้าผากของบรรดาผู้รับใช้พระเจ้าของเรา และข้าพเจ้าได้ยินว่าผู้ที่ได้รับการประทับตามีจำนวน 144,000 คน ผู้รับการประทับตาเหล่านี้มาจากทุกเผ่าของชาวอิสราเอล หลังจากนั้นข้าพเจ้าเห็นนิมิตประชาชนมากเหลือคณานับจากทุกชาติทุกเผ่าทุกประเทศและทุกภาษากำลังยืนอยู่เฉพาะพระบัลลังก์และเฉพาะพระพักตร์ ลูกแกะทุกคนสวมเสื้อขาว ถือใบปาล์มร้องสรรเสริญเสียงดังว่า ความรอดพ้นเป็นของพระเจ้าของเรา ผู้ประทับอยู่บนพระบัลลังก์ และเป็นของลูกแกะ ทูตสวรรค์ทั้งหลายที่ยืนอยู่รอบพระบัลลังก์ รอบผู้อาวุโส และรอบผู้มีชีวิตทั้งสี่คน ต่างกราบลงหน้าพระบัลลังก์ ศีรษะจรดพื้น นมัสการพระเจ้าว่า อาเมน คำถวายพระพร พระสิริรุ่งโรจน์พระปรีชาญาณคำขอบพระคุณพระเกียรติยศพระอานุภาพและพระรานุภาพเป็นของพระเจ้าของเรา ตลอดนิรันดร อาเมน ผู้อาวุโสคนหนึ่งถามข้าพเจ้าว่าคนที่สวมเสื้อขาวเหล่านี้เป็นใครและมาจากไหน ข้าพเจ้าตอบว่า นายขอรับ ท่านก็รู้อยู่แล้วเขาจึงบอกข้าพเจ้าว่า คนเหล่านี้คือผู้ที่มาจากการเบียดเบียนครั้งใหญ่ เขาซักเสื้อของเขาจนขาว ในพระโลหิตของลูกแกะ พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า
รู้สึกว่าโอ้อุ่นเด้ มีเขาเต็มเราถือว่าเป็นคนที่มีเศรษฐกิจดีเด้ สอง มีเงินใส่เต็มถุง แต่ก่อนมันมีธนาคาร เงินใส่เต็มถุง ตอนนี้ก็ เจ้าเป็นซามูไรใช่ไหม แม่ มีดาบด้วย ดาบของเจ้าขึ้นสนิมแล้ว ตัดคอข้าไม่ขาดหรอก จากคำพูดคำนี้ทำให้ซามูไรนั้นหน้าเลือด นะครับโมโหถูกดูหมิ่นถูกหยามว่า เลือด ซามูไรของเจ้าขึ้นสนิมตัดคอข้าไม่ขาดหรอกชักออกมาทันที ลองไหมอาจารย์ อาจารย์บอกว่า นั่นไง ประตูนรกเปิดแล้ว สมัยคนนั้น เห็นว่าประตูรถเปิดแล้วก็เอาเก็บดาบเสียบชุบใส่ฝักขึ้น นั่นไง ประตูสวรรค์เปิดแล้ว เป็นตัวอย่างเล็กน้อยที่เราต้องการบอกว่าเมื่อใดที่เขามีความ แต่เมื่อใดที่เขายับยั้งได้ควบคุมได้ แล้วก็ให้อภัยซะให้มาหยามเขาไปจะมาเหยียดเขาเขาก็เฉยสงบ การให้อภัย เป็นหัวใจ ของความรัก เป็น อะไรล่ะเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการก้าวไปสู่อาณาจักรของพระเจ้า จึงมีคนบอกว่าคนที่กล่าวคำว่าขอโทษคนอื่นก่อน จะเป็นคนที่กล้าหาญที่สุด คนที่กล่าวคำว่าให้อภัยคนอื่นก่อนจะเป็นคนที่เข้มแข็งที่สุด และคนที่ลืมความผิดบกพร่องของกันและกันแม้กระทั่งคนใกล้ชิดผัวเมียไม่ลืม ต่อกันความบกพร่องทั้งหลายลูกๆหรือญาติพี่น้องคนนั้นจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในชีวิตตอนท้ายเลยนะครับ พระเจ้าบอกว่าท่านทั้งหลายย่อมเป็นสุขเมื่อถูกดูหมิ่นข่มเหงและใส่ร้ายต่างๆนานาเพราะเรา จงชื่นชมดีเถิดเพราะบำเหน็จรางวัลของท่านนั้นยิ่งใหญ่นักในสวรรค์ ซึ่งก็สอดคล้องกับบทอ่านแรกหนังสือวิวรณ์ที่นักบุญจรได้เห็นภาพนิมิตในสวรรค์ มีผู้ ผมขาวมีผู้สวรรค์มากมายและ ผู้อาวุโสถามข้าพเจ้าว่าคนที่สวมเสื้อขาวเหล่านี้เป็นใครมาจากไหน ข้าพเจ้าตอบว่าท่านก็รู้อยู่แล้วเขาจึงบอกข้าพเจ้าว่าคนเหล่านี้คือผู้ที่มาจากการเบียดเบียนครั้งใหญ่ เขาซักเสื้อขาวของเขาจนขาวในพระโลหิต ของลูกแกะ เป็นภาพนิมิตที่เห็นว่า ในสวรรค์มีบรรดาผู้ที่รับการชำระล้างมาก
เนรมิตฟ้าดินทั้งสิ่งที่เห็นได้และเห็นไม่ได้
ข้าพเจ้าเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าผู้เป็นหนึ่งเดียวของพระเจ้า
ทรงบังเกิดจากพระบิดาก่อนกาลเวลา
ทรงเป็นพระเจ้าจากพระเจ้า
ทรงเป็นความสว่างจากความสว่าง
ทรงเป็นพระเจ้าแท้จากพระเจ้าแท้
มิได้ทรงถูกสร้างแต่ทรงบังเกิดร่วมธรรมชาติเดียวกับพระบิดา
อาศัยพระบุตรนี้ทุกสิ่งได้รับการเนรมิตขึ้นมา
เพราะเห็นแก่เรามนุษย์เพื่อทรงช่วยเราให้รอดพระองค์จึงเสด็จจากสวรรค์
พระองค์ทรงรับสภาพมนุษย์จากพระนางมารีพรหมจารีด้วยพานุภาพของพระคริสต์เจ้า
และทรงบังเกิดเป็นมนุษย์
สมัยปอนติลัสปิลาตพระองค์ทรงถูกตรึงกางเขนเพื่อเรา
พระองค์สิ้นพระชนม์และทรงฝังไว้
ทรงกลับคืนพระชนมาชีพในวันที่3ตามความในพระคัมภีร์
เสด็จสู่สวรรค์ประทับเบื้องขวาพระ บิดา
พระองค์จะเสด็จมาอีกด้วยพระสิริรุ่งโรจน์เพื่อทรงพิพากษาผู้เป็นและผู้ตาย
รัชสมัยของพระองค์จะไม่สิ้นสุด
ข้าพเจ้าเชื่อในพระจิตพระเจ้าผู้ทรงบันดาลชีวิต
ทรงเนื่องมาจากพระบิดาและพระบุตร
ทรงรับการถวายสักการะและพระสิริรุ่งโรจน์ร่วมกับพระบิดาและพระบุตร
พระองค์ดำรัสทางประกาศ
ข้าพเจ้าเชื่อว่ามีพระศาสนาหนึ่งเดียวศักดิ์สิทธิ์สากลและสืบเนื่องจากอัครสาวก
ข้าพเจ้าประกาศยืนยันว่ามีศีลล้างบาปหนึ่งเดียวเพื่ออภัยบาป
ข้าพเจ้ารอวันที่ผู้ตายจะกลับคืนชีพ
และคอยชีวิตในโลกหน้าอาเมน
พี่น้องที่
พระสงฆ์นักบวชและฆราวาสแพทย์ธรรมทุกท่าน เต็มเปี่ยมด้วยพระพรนานาประการ ในการเจริญชีวิตติดตามพระคริสตเจ้า ผู้ทรงเป็นแบบฉบับแห่งความสุขแท้จริง ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
เพื่อบรรดาเด็กและเยาวชนได้เจริญชีวิตอย่างศักดิ์สิทธิ์ในการติดตามพระคริสตเจ้า ในการเป็นพระสงฆ์และนักบวชชายหญิงมากยิ่งขึ้น ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
เพื่อผู้อาวุโสและผู้เจ็บป่วยได้รับความบรรเทาจากความทุกข์ทรมานทั้งฝ่ายกายและฝ่ายจิต และมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
เพื่อเราทุกคนได้รับการส่องสว่างจากพระวาจาในการเจริญชีวิตเป็นศิษย์พระคริสต์ประกาศข่าวดีด้วยความกล้าหาญและปฏิบัติกิจเมตตาด้วยความรักให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
เพื่อผู้ล่วงลับและผู้กำลังจะสิ้นใจ ขอพระเมตตาและการอภัยบาปได้ชำระท่านให้บริสุทธิ์และได้รับชีวิตนิรันดรร่วมกับบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
ข้าแต่พระบิดา
ไปทางไหน เที่ยวไปทางไหน
ถวายพระพร นิรันดรอาเมน ถวายพระพร แด่พระเป็นเจ้า ถวายพระพรนิรันดรอาเมน ขอเกียรติแด่องค์พระเจ้าแห่งจริงใจ
พระผู้ทรงพระธรรมซึ่งเราถวายกับแผ่นดิน ข้าจะทรงกายกับพระวันทรงฤทธิ์ ถวายพระพรแด่พระเป็นเจ้า ถวายพระพรนิรันดรอาเมน ถวายพระพรแด่พระเป็นเจ้า ถวายพระพรนิรันดรอาเมน